สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าค่ะ กลับมาพ้อกันมื้อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่ฟังคือเก่าค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปมาดนเนาะค่ะมื้อนี้ก็อยากมาสรุปให้ทุกคนฟังว่า การที่ ลาออกจากงานประจำแล้วก็มาเปิดร้านชำอยู่ เจ็ด ปีเป็นจั่งใดค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ สรุปแบบเร็วๆนะคะ ห้า ข้อค่ะ หนึ่ง เป็นอาชีพที่ทำง่ายไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้เรียนรู้ได้ แค่รักและก็ชอบในอาชีพการขายการบริการ มีเงินทุนมีหน้าร้านก็เปิดได้เลยค่ะ ข้อที่สอง สามารถเลี้ยงชีพได้ ไม่รวยมากแต่รายได้ไม่ขาดมือค่ะ แต่ต้องใช้จ่ายให้เป็นนะคะ ค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่การลงทุนในร้าน ต้องไม่มากกว่ากำไรที่ได้ เช่น เรา มีกำไร หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ถ้าค่าใช้จ่ายเรามากกว่าหนึ่ง หนึ่งหมื่น เราก็อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเงินทุนเราก็จะหมดไปในที่สุดค่ะ ข้อที่สาม ควรมีรายได้อื่นควบคู่ด้วยในขณะที่เราเปิดร้านอยู่ที่บ้านนอกแบบนี้นะคะ เราก็จะมีไร่มีนามีสวนมีอะไรแบบนี้ หรือเราอาจจะมี เอ่อ งานที่เราถนัด เช่น ขาย ขาย เอ่อ น้ำปั่น ขายข้าวแกง ขายก๋วยเตี๋ยว ควรจะมีอาชีพเสริมทำร่วมกับการขายของชำด้วยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าใครกำลังคิดอยากจะมาเปิดร้านขายของชำแบบบ้านนอกแบบร้านฉวีวรรณนะคะ ร้านเล็กๆประมาณนี้ ต้องตั้งใจแล้วก็พยายามพัฒนาปรับปรุงร้านให้อยู่ให้ได้ค่ะ มันมีวิธีคิดหลายอย่างที่เราจะปรับร้านให้เราสามารถอยู่ในชุมชนได้ เช่น ขายของที่แตกต่าง หาสินค้าที่เหมาะสมในพื้นที่ของเรามาขาย คือสินค้าหลักๆที่จำเป็น เอ่อ ต้องใช้ในครัวเรือนน่ะ ทุกร้านค้าเขาจะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เอ่อ อาหาร เอ่อ เครื่องปรุง ผงซักฟอก ยาสีฟัน สบู่ อะไรต่างๆ ทุกร้านเขาจะมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องพยายามหาของแปลกๆ ของใหม่ ของที่จำเป็น หมายถึง เอ่อ ทุกส่วน เหมือนเสื้อผ้าหน้าผมที่ต้องกินต้องใช้ที่ต้องมีอะค่ะ เราก็พยายามปรับพยายามหามาขายในร้านของเรานะคะ รับรองจะอยู่ จะสามารถอยู่ในพื้นที่แบบชุมชนแบบบ้านเราได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ ข้อที่ห้านะคะ เป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงชีพได้แน่นอนค่ะ ก็คือหลักๆใจรักงานบริการ การบริการก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็สรุปมาประมาณนี้ ห้า ข้อ ถ้าใครกำลังสนใจอยากกลับมาอยู่บ้านนอก เปิดร้านค้าขายนะคะ ก็คิดว่าสามารถทำได้เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ ค่ะ ก็สรุปมาสั้นๆประมาณนี้นะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้ในด้วยค่ะ มีเรื่องเล่าวดีๆก็สินำมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ